สวัสดีครับใส่แว่นตาเรียบร้อยแล้วครับ มื้อนี้วันเกิดดัทสันเด้ครับ วันที่เก้าตุลา ตกมื้อนี้ตกปีนี้ตกวันศุกร์เก้าตุลาสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มต้นจากการสตาร์ทรถสตาร์ทรถเสร็จจะออกไปบิ๊กซีไปซื้อของมาเตรียมถวายสังฆทานทั้งหลาย แล้วก็ซื้อของไปไหว้ไอ้ไข่ ที่วัดดอนใหญ่ ลำลูกกาคลองแปด แล้วหลังจากนั้นกลับมา จะมาไถ่ชีวิตโคกระบือ แล้วก็ บังสุกุลเป็นบังสุกุลตาย และหลังจากนั้นก็จะซื้อขนมไปฝากเด็กกำพร้า แล้วก็เอานกเอาปลาไปปล่อย เดี๋ยวไปติดตามชมกันตอนต่อไปนะครับ เริ่มต้นสตาร์ทรถแล้วครับ โอเค โก้ไป อ่าขาวจั๊วะเลยนะครับ เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ ข้าวขาหมูกับคากิผสมกัน จานนี้เจ็ดสิบบาท โอ้โห แพงมาก <laughs> โอ้ ทีนี้มาเดินซื้อของครับ โอ้ จะไป จะไปวัดทันหรือเปล่าครับ จะไปวัดทันหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่นะครับ ซื้อของได้หลายอย่างแล้ว ได้หลายอย่างแล้ว ไม่รู้จะไปวัดทันหรือเปล่านะครับ โอ้ยเนาะ ซื้อของเสร็จแล้วครับ แล้วผมจะแบกไหวไหมครับเนี่ย โอ้เนาะ เยอะมากเลย ผมจะแบกไหวไหมครับ ดูเลยครับ อืม โอ้โห ขนของคนเดียวเลยครับ เต็มเลยครับ คนเดียวเหมือนเดิม ดัทสัน คนเดียวเหมือนเดิมเธอ ถวายสังฆทานเจ้าอาวาสนะครับ เจ้าอาวาสไม่ค่อยสบาย
อ๋อไม่เป็นไร
งานเยอะ เจ้าอาวาส หลวงพ่อ เหนื่อยเพลียกับกิจนิมนต์
อะไรร้านอะไรเท่าไหร่นะ
นะครับ เดี๋ยวให้หลวงพ่อสวดบังสกุลให้นะครับ
ทำไมมัน ว่าแล้วทำไมมันทำไมมันขาดยังงงงก็ยังงงงอยู่เพราะปกติไอ้กองนั้นมันล้านหนึ่งไง
นานาวัตถุทานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวรานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
สังฆทานานิ
สังฆทา
หาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะ
หลวงพ่อให้ไอ้ไข่ครับ อืม ครับขอบคุณครับ ต่อด้วยมาไหว้หลวงพ่อใจดีครับ สวยมากเลยนะครับหลวงพ่อใจดีพาไปดูหลวงพ่อใจดีกันนะครับ ไป สวยมากเลยนะครับ ไหว้หลวงพ่อใจดีกันสวยมากองค์ใหญ่มากเลย ต้นเงินต้นทอง ต้นเงินต้นทองอือหน้าดำ หลวงพ่อใจดี หลวงพ่อใจดี มาไหว้พระต่อครับ ต่อครับ มาไหว้พระ หลวงพ่อโสธรก่อนครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหว้ไอ้ไข่ต่อนะครับ ไปไหว้ไอ้ไข่ต่อนะครับไปดูไอ้ไข่นะครับไอ้ไข่ ไอ้ไข่ นี่ไอ้ไข่ ไอ้ไข่ ต่อไปจะไหว้ไอ้ไข่นะครับนี่ครับไอ้ไข่ข้างหลัง ไหว้ไข่ไอ้ไข่ข้างหลัง เดี๋ยวเราจะขอพรไอ้ไข่กันนะครับ เดี๋ยวเราไปขอพรไอ้ไข่กันนะครับ วันนี้ผมเอาของมาถวายไอ้ไข่ และพร้อมมาขอพรไอ้ไข่ด้วย ไอ้ไข่วัดดอนวัดเจดีย์ ที่พี่บินเอามาอยู่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลอง แปดนะครับวัดดอนใหญ่ไปขอพรไอ้ไข่กันครับ นี่นะครับไอ้ไข่ที่พี่บิน อ่าอัญเชิญมาจากวัดเจดีย์มาอยู่ที่วัดดอนใหญ่ลำลูกกาคลองแปดนะครับที่อยู่นี่นะครับนี่นะครับอันนี้ที่พี่บินเขาเอามานะครับองค์เดียวมีอยู่องค์เดียวนะครับที่พี่บินท่านเอามานะครับเพื่อนเอามานะครับและนี่ครับที่ของผมเอามาถวายนะครับ นี่นะครับที่ของผมเอามาถวายนะครับมีหุ่นยนต์ มีปืน มีรถ มีไก่คู่หนึ่ง ประทัดห้าร้อยนัดน้ำแดงขนมเปี๊ยะลูกเต๋า เงินสองร้อยนะครับผมมาถวายไข่มาขอพรให้ไข่เดี๋ยวไปขอพรให้ไข่กันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปจุดประทัดให้ไอ้ไข่ก่อนนะครับห้าร้อยนัดก่อนถ้าสมหวังมาให้หนึ่งหมื่นนัดหนึ่งแสนนัดก็ยังได้นะครับ ไปดูไปชมจุดกันเลยนะครับไป เดี๋ยวหลวงพี่จะจุดประทัดให้ไข่นะครับหลวงพี่จะจุดประทัดให้ไข่นะครับกี่ฮะกี่ล้นห้าร้อยนัดนะครับหลวงพี่จะจุดให้นะครับ เอาไปลุ้นกันดูนะครับไอ้ไข่เขาจะให้โชคเราไหมครับวันนี้ <laughs> โอ้นะครับหลวงพี่กำลังแกะนะครับขอบคุณครับหลวงพี่สาธุ โอ้ ตาย
โยมจุดโยมจุดเองวะเนี่ย
อะไรนะครับ
โยมจะจุดเองวะเนี่ยอ่ะ
หลวงพี่จุดให้ก็ได้ครับ แล้วใครจะไปซื้อหลวงพี่แปดสามตัวเลย <laughs> ไม่แน่เหรอครับ
อ้าวไม่แน่นะ
เออ
เก้ายังออกเลย
เหรอครับอืม ไปแล้วครับหลวงพี่กำลังจุดนะครับดังตุ้มตั้มแล้วครับทีนี้โอ้ โอ้เสียงดังตุ้มตั้มแล้วครับอืม เสียงดัง <laughs> ขอบคุณนะครับหลวงพี่ เสร็จภารกิจแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไป บ้านเด็กกำพร้าต่อ บ๊ายบาย มาซื้อปลามาหาซื้อปลาไปปล่อยครับ ซื้อปลาไป ปล่อยปลาหมอสองปลาดุกสองกบสองปลาช่อนหนึ่งปลาไหลกี่ตัวดีครับเลือกหาดู เอ้า พี่ทัศนตกน้ำใช่ไหมโอ้โหเลี้ยวขวาอย่างแรงเลยนะโอ้โหเซ็งกันดูดิโอ้โหตกคลองหงามเลย พี่ชื่ออะไร โอ้ยเดี๋ยวคราวหน้าพี่ได้มีเงินเยอะๆมาเลี้ยงข้าวเยอะๆเนาะ เมื่อกี้ตกน้ำใช่ไหมโอ้ยขำเลยเสียฟอร์มเลยนะป้าเดี๋ยวเราไปปล่อยปลากันเนาะ ครับ อ่ะมีมีปลาไหลแปดตัวนะปลาช่อนหนึ่งตัวปลาดุกสองตัวปลาหมอหนึ่งตัวรวมกันสิบหกตัวนะ
ช่อนหนึ่งครับช่อนหนึ่ง
ช่อนหนึ่งช่อน ช่อนหนึ่งดุกสองหมอสองไหลแปด อ่ะไม่อ้าวนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ